สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกๆท่านนะคะ แล้วก็พี่น้องครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณทุกๆท่านนะคะ แม่หมอฟางเองอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ อ่านไพ่เพื่อความเพลิดเพลิน เพลินหรือเพลิดเพลินได้ไหมเออ แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลามาค่ะ วันนี้แม่หมอฟางมากับหัวข้อคลิป วันนี้มีหัวข้อคลิปแล้ว ก็คือศักยภาพในตัวตนของคุณ ที่คุณเองเนี่ยยังไม่ได้ค้นพบ มันยังไม่ได้ ถูกเปิดเผยออกมา คุณอาจจะค้นพบมาแล้วก็เป็นไปได้ แต่มันเป็นศักยภาพที่ เหมือนตัวคุณเองอ่ะยังยังไม่ยอมรับ หรือไม่ยังยังไม่ถึงจังหวะและเวลาที่จะเปิดเผย วันนี้แม่หมอฟางขอมาค่ะค่ะเขาเรียกไงมาไกด์ มาไข มาไข ใจคุณนิดนึง อย่างนั้นดีกว่า ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้ค่ะ คุณไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน คุณมีศักยภาพ และศักยภาพของคุณมันกำลังจะถูกเปิดออกนะคะ ขอไพ่สำรับนี้นะคะในการสื่อสาร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆการกดติดตาม ทุกๆคอมเมนต์แม่หมอฟางอ่านทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่มาเรียนรู้กับแม่หมอฟาง แม่หมอฟางอัพ อัพข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่ลงเรียนคอร์ส อ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ไปบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลมาให้เพื่อนๆที่เป็นพื้นฐานด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่เดินทาง ตลอดเส้นทางมาด้วยกันค่ะ แล้วก็ มาเช็คพลังงานเพื่อนๆกันนะคะ เจ้าของคลิปคุณเป็นใครคะ เป็นคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีแน่นอนอะโดดเด่นและมีทักษะ รู้จักการวางแผน แล้วก็ในการดำเนินการการใช้ชีวิต จัดระเบียบชีวิตได้เป็นอย่างดี รู้ขั้นรู้ตอน ทุกๆอย่างกระบวนการพัฒนาไปอย่าง จะดูเป็นขั้นเป็นตอนแต่ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ต้องใช้คำพูดนี้นะคะ ธาตุไฟไม่สิงธนูได้ <laughs> ไม้ขึ้นหมดเลย หกไม้นะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวมากมายมา เช่นกัน จนกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย ถึงจุดที่ตัวเองรู้สึกว่า นี่แหละคือตัวเรา นี่แหละความประสบความสำเร็จ มันต้องเริ่มมาจากการที่เราลงมือทำ แล้วก็ต่อสู้ มันมาด้วยความ อาจจะยากลำบาก หรืออาจจะความสะดวกสบาย อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านเลยเช่นกันนะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ พลังงานจะค่อนข้างที่จะ หลากหลาย แล้วนี่คือสิ่งที่เห็น เห็นเลยก็ ก็ตาม คือคุณผ่านกระบวนการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ การพัฒนา การเจอเรื่องราวมากมาย จน ขัดเกลาคุณจนทำให้คุณได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็เลื่อนขั้นทางจิตวิญญาณ จนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะค้นพบกับ ความ success อะ ในชีวิตแล้วอะตอนเนี้ย อืม จริงๆ Hierophant ผู้รับสารส่งสาร อ่าเดี๋ยวแม่หมอฟางขอเปิดทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ เรามาเช็คพลังงานเพื่อนๆ <laughs> Jasmine อืมตอนแรกไพ่ใบนี้อยู่ใต้สำรับ สองดาบมาก ตอนนี้กำลังจะมาฟังแล้วค่ะแม่หมอ ว่า อะไรอะไรล่ะคือศักยภาพ ไพ่ตรงตัวหมดเลยนะ อ่าอะไรล่ะคือศักยภาพที่แม่หมอฟางบอกว่ายังไม่ได้ถูกเปิดเผยมันยังมีอีกหรอขนาดนี้ก็เจอเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะจนมาจนมารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในในพื้นที่ของตัวเองแล้วเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ตัวเองได้ได้ส่องสว่างแล้วก็เปล่งประกาย คุณไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ อาจจะทำงานในโลกกว้างสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์หรืออยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่อ่าแน่นอนมันจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วชีวิตก็พลิกผันเยอะด้วย แล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่จะมารับรู้เลยก็คือแม่หมอฟางพูดเธอพูดออกมาเลยประกาศออกมาเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ยังยังเป็นศักยภาพที่มันยังถูกปิดบังยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอยู่อีก พร้อมแล้ว พร้อมที่จะได้รับฟังแล้ว และพร้อมที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปสู่สัญชาตญาณ อันกว้าง น่าจะมีคนได้รับทรายสัญชาตญาณมา ว่าเออทำสิ่งนี้ฟังสิ่งนี้นะคะ การที่เราได้มาเจอกัน เนี่ยคำพูดเนี้ยพูดบ่อยมาก ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลย ในในในจักรวาลในโลกใบนี้ ในการใช้ชีวิตของเรา แล้วมัน สวยงามอ่ะ อืม อยู่ที่เราจะมองเลยนะไพ่พาต้องบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติปฏิบัติ แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ แล้วก็แน่นอนไม่รู้จริงไม่ออกมา แน่แล้วประสบการณ์ที่คุณมีมา คุณได้เอาออกมาถ่ายทอด คุณเข้าใจจังหวะและเวลา คุณเข้าใจว่า ความพร้อมไม่ใช่เรื่องของจังหวะและเวลา แต่ความพร้อมอยู่ที่การตัดสินใจของเรา ณ ปัจจุบันขณะ นะคะ ว้าวเมื่อกี้ก็ keyword นะอ่าไม่คิดว่าตัวเองจะพูดเหมือนกันนะ เรามาดูกันว่า ศักยภาพที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยของคุณคือเรื่องอะไรคะ ศักยภาพ ศักยภาพก็เดี๋ยว Magician หล่นลงมาเลยนะ มันมีหลายด้าน นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งศักยภาพ ที่ซ่อนลึกอยู่ในตัวคุณ ราชินีไม้ ราชาดาบ The Tower ก็มา เข้าใจแล้ว พูดก่อนศักยภาพในตัวคุณเลยนะคะ คือการที่คุณสามารถผันเปลี่ยนสถานการณ์ จากร้ายให้กลายเป็นดี จากดีให้กลายเป็นดียิ่งขึ้น จากประสบการณ์ที่ตัวเองได้ผ่านมา นักเล่นแร่แปรธาตุ อ่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวคุณไวมากกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมา คุณมองเห็นช่วงจังหวะและเวลาที่เหมาะสม คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปเป็นจริงตามสถานการณ์ไม่บิดเบือน นะคะ แล้ว อ่ะ สามเหรียญ ศักยภาพ ห้าเหรียญมา ห้าไม้ ว้าว เจ็ด เจ็ดเหรียญ แล้วก็หกดาบ มันคือเรื่องจริง ศักยภาพในตัวคุณเลยนะ มันคือการที่คุณสามารถเรียนรู้และก็ซึมซับจากประสบการณ์นั้นๆ และคุณก็ผ่านมันได้อย่างรวดเร็ว ตัวตนของคุณแปดไม้ก่อนหน้านี้นั่นคือบ่งชี้แล้วก็เด่นชัดมากๆ ว่าตัวคุณเองสามารถ ปรับเปลี่ยน ปีปรับเปลี่ยน <laughs> จ้า ปรับเปลี่ยน vibration ของตัวเองให้อยู่ใน vibration ที่สูงได้ในขณะที่สถานการณ์นั้นๆมันยังเลวร้ายอยู่อะนั่นคือตัวคุณ นั่นคือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุค่ะ ศักยภาพของคุณมันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะเจองานหนักงานเบา วาจาใครจะพูดอะไร สถานการณ์ อ่า เลวร้าย อุบัติเหตุ การเลิกลาหย่าร้าง การเจ็บไข้ได้ป่วย ความขัดแย้ง การเงินติดขัดก็ตาม คุณสามารถ move แล้วก็ไปข้างหน้าได้อย่าง มีความสุข นั่นคือตัวคุณ นั่นคือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณลองมองดูนะ หลายๆคนอะจมอยู่กับปัญหาของตัวเองอะนานมาก ใช้ระยะเวลาไปแบบ ไปเรียนรู้อะ เขาอาจจะมีโซลของเขามาอย่างนั้นก็ได้ ว่าเขาจะมาเรียนรู้แบบนี้ แต่กับตัวคุณอะ ศักยภาพในตัวคุณเลยก็คือ คุณจะเดินออกจากสถานการณ์นั้นๆอะ ได้อย่างรวดเร็ว คุณมองทุกอย่างตามความเป็นจริง คุณกลับมาถามตัวคุณ คุณกลับมาภายในตัวคุณ คุณกลับมาเห็นเนี่ยว่า กลับมาคิดทบทวนเลยนะ กลับมาคิดทบทวน กลับมา ฟังเสียงภายในของตัวเองอะ นิ่งสงบ การที่เราจะนิ่งสงบได้ แน่นอนคุณต้องมีสมาธิ อยู่กับปัจจุบัน พอการที่เรานิ่งสงบได้สักระยะหนึ่ง มันกลายเป็นว่าคุณสามารถค้นหา ทางออกของปัญหานั้นๆได้อย่างชาญฉลาดจากองค์ภูมิปัญญาจากเซนส์จากสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณสามารถออกจากสิ่งสิ่งนั้นได้จากเสียงที่มันเรียกร้องอยู่ภายในของตัวคุณ นั่นก็คือ Higher Self หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของคุณก็ตาม คุณจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคนั้นๆได้อย่าง ฉะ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 เลยอะ แล้วคุณก็พลิกเลย พลิกสถานการณ์เลย โดยการที่เรากลับมา เล็งเห็น มองเห็นเลย หยุดนิ่งก่อน นิ่ง หยุด หยุดนิ่งก่อน ฟังซิ มันคืออะไร เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันเข้ามาท้าทายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดการกระทำเนี่ย มันเป็นการกระทำใช่ไหม การกระทำแล้วก็ความคิด มันเข้ามาพร้อมกันอย่างเงี้ย เราควรจะปรับเปลี่ยนยังไง อ๋อ เราควรที่จะใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ใช้ความรู้สึกสดับรับฟัง นี่คือศักยภาพในตัวคุณเลยนะ สดับรับฟังเพื่อมาจัดการวางแผน เพื่อมาจัดการวางแผนว่าสิ่งสิ่งนี้ เขาสอนอะไรเรา คุณค่าของสิ่งสิ่งนี้มันทำให้เราจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใด มันทำให้เราละวางอะไร มันทำให้เราวางใจได้อย่างไรว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร คุณก็จะกระจ่าง พอคุณกระจ่างปุ๊บคุณอ้อเลย สิ่งสิ่งนี้มาเพื่อทำให้เราได้เก็บเกี่ยวความรู้ครั้งนี้เพื่อที่จะไปข้างหน้าต่อ นี่คือศักยภาพในตัวคุณ แล้วมันเด่นชัดมากๆ แล้วมันก็สวยงามประภัสสรมากๆ มันเป็นอะไรที่เบิกบานค่ะ คุณจะ เป็นคนที่สามารถเผชิญหน้ากับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณนั่นเองนะคะ วันนี้มาขายเนาะ วันนี้มาเป็นกุญแจให้คุณได้รู้ว่าศักยภาพที่มันกำลังจะถูกเปิดเผยมาเนี่ย ขอให้รู้รู้ไว้เลยนะ ว่ามันโดดเด่นนะคะ มันโดดเด่น แน่นอน แปลว่าคนที่โดดเด่นอย่างเงี้ย เขาก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะ และประสบการณ์ของคุณที่ขึ้นมาเยอะเนี่ย แปลว่าคุณจะได้ใช้มัน มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาบดายบดายนะ <laughs> มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่ให้คุณได้เรียนรู้ มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ส่งต่อ เขาเรียกไง อินเข้ามาก็ต้องเอาออกไปนะ input output นะ มันก็ต้องอย่างเงี้ย ส่งต่อข้อมูล ข้อมูลที่มันเข้ามาคุณกรองเลยเจียระไนอ๋อ ขัดเกลาเลย อ่าว่าว่ามันคืออะไร ไม่ไปตัดสินอยู่บนความเป็นกลาง เข้าอกเข้าใจ เข้าอกเข้าใจแต่ไม่แบก นั่นคือความเป็นคุณ เบาสบาย เวลาที่เราสบาย เบาสบาย คุณจะไปได้ไกล นะคะ ทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกว่ามันหนักมากเกินไป คุณวางความคิดคุณลงก่อน ความคิดและความรู้สึกของคุณลงก่อน มันจะเบา เชื่อไหมว่าการที่เราทำสมาธิแล้วก็อยู่ ทำสมาธิอ่ะ ไม่ว่าคุณจะมีสมาธิจากการสวดมนต์ นั่งอยู่เฉยๆ หงายฝ่ามือ ปราณ โยคะ การเพ่งดอกไม้ก็ได้นะ เพ่งกสิณ อ่า แล้วก็ ไม่ใช่กสิณไฟนะคะ อันนั้นก็จะพระพุพุนิดนึง แล้วก็ อ่า ทุกๆอย่างเลย แต่ละคนก็จะถูกจริตไม่เหมือนกันเนาะ การที่เรามีสมาธิอ่ะ มันทำให้เราก่อเกิดปัญญา ถูกต้องไหมคะ มันต้องไปเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่การท่องจำหรือการที่คุณไปเรียนรู้มา แล้วกลายเป็นว่าคุณจำได้ทุกลายลักษณ์อักษร หรือการที่ครูครูบาอาจารย์ท่านสอนมาเลยอ่ะ แต่คุณไม่ได้นำออกมาใช้อ่ะ มันก็ไร้ประโยชน์ อันนี้แม่หมอฟางพูดเลยนะคะ แต่การที่คุณนำหลักคำสอนอ่ะ แต่นำมาใช้ได้ด้วยตัวเองอ่ะ มันกลับกลายเป็นปิติที่อยู่ภายในอ่ะ แล้วคุณจะได้ค้นพบ ศักยภาพหรือตัวตนของคุณ หรือการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข นั่นนั่นแหละค่ะ คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ ถามว่ามีสมาธิเพื่ออะไร เพื่อก่อให้เกิดปัญญา ถูกต้องไหม ปัญญากับจิตใจมันก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว เราตัดไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องของความคิด หรือว่าจิตที่มันผุดเกิดดับเกิดดับเกิดดับมาเพื่อให้เราเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แล้วเนี่ยก็คือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ น้อยคนนักนะ ที่จะสังเกตเห็น แล้วก็น้อยคนนักนะ ที่จะเข้าใจตัวเอง ก็มันก็คือเรื่องจริง น้อยคนนัก ที่จะหันกลับมาเข้าใจภายในของตัวเราจริงๆ แต่นี่คือคุณ คุณแตกต่าง มีมุมมองแตกต่าง แต่ไม่ได้แตกแยก balance แล้วก็เข้าใจ นั่นมันคือตัวคุณ มันคือศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่ได้ตรงฉิง แต่คุณก็มุทะลุทุกเรื่องเช่นกัน บทที่ปากพูดว่า ไม่ไม่ไม่เคร่งไม่เครียดไม่เคร่งไม่เครียด โอ้โหเราก็ทำข้าวปลาไม่กินเลยไม่นอนเลย นี่ก็คือตัวคุณเช่นกันนะคะ ก็ก็ปกติเนาะ แม่หมอฟ้าก็เป็น ก็เป็นเหมือนกัน เวลาที่เราจะโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ บางทีเราก็ไปจดอะแบบแผน list รายการเยอะแยะมากมายเลยผลสุดท้ายทำไม่ได้ รู้สึกทุกข์อีก อย่าไปตีกรอบให้กับชีวิตเยอะเกินไป เราหาความพอดีในรูปแบบของตัวเรานะคะ มันมันคือดีที่สุด ท้ายที่สุดต่อให้เราเรียนรู้อะไรมา ตัวคุณเช่นกัน เรียนรู้อะไรมาก็ตาม คุณจะต้องไปต่อ เรียนรู้เข้าใจแล้วปล่อยวาง นี่ก็ยังเป็นคอนเซปต์ของแม่หมอฟางอยู่ดี เรียนรู้ เข้าใจ เข้าใจว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร พอเรารู้ปุ๊บ เราก็จะเห็นผลที่ตามมาจากเหตุนั้นๆ ถูกต้องไหม แล้วพอเราเรียนรู้ปุ๊บ มันก็ทำให้เราวางใจได้ พอเราวางใจแล้วเราก็ไปต่อ อย่างเงี้ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปรู้อะไรมันสักทุกเรื่องหรอก ไม่จำเป็นต้องไป พอถึงเวลาเราจะได้เรียนรู้เอง แล้วก้าวที่สำคัญมันอยู่ แล้วการตัดสินใจเลยนะ ก้าวที่สำคัญมันอยู่ที่ตัวคุณ แม่หมอเชื่อว่าคุณเองมีโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์ใหญ่ <laughs> The Magician นะ แล้วก็ Queen Queen King นะ ยังก็ไปปราศัยเลยนะ เนี่ยตัวเพื่อนๆอะ แล้ว แล้วคุณเสถียรแล้วค่ะ คุณเสถียรแล้ว มีการอัพระดับ อัพเลเวล แล้วก็หลายๆเรื่องเช่นกัน เหตุการณ์ที่มันจะเจอ เชื่อไหมว่าสถานการณ์ทุกๆอย่าง ครูครูบาอาจารย์ท่านมาเพื่อไกด์ให้เราเข้าใจว่าตอนนี้โลกมันผันป่วน ผันเปลี่ยนไปยังไง แล้วมีพลังงานใดที่มันเข้ามา แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าอะไร มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าเราอะไปใส่ใจแล้วเราไปดึงดูดความคิดหรือว่าเรื่องนั้นเข้ามาไหม คราวนี้สิ่งที่เราจะทำได้คือการวางใจ แล้วดูพลังงานของตัวเรา แต่ละคนแต่ละท่านพลังงานท่อพลังงานก็จะแตกต่างกันไป การเสถียรของจักระก็แตกต่างกันไป มันเหมือนการที่เรานั่งสมาธิแล้วเก็บพลังงานไว้ที่หน้าท้องอะค่ะ ใช่ไหมคะ ลมปราณก็ได้อะ ท้ายที่สุดแล้วมันคือพลังงาน แล้วเราจะทำนำพลังงานตรงนั้นออกมาใช้อย่างไร ในการขับเคลื่อนชีวิตของเพื่อนๆ อันนี้แม่หมอฟางแตกแยกแขนงไปออกจากหน้าไพ่นิดนึงนะคะ เพราะมันจะเป็นการไปข้างหน้าของเพื่อน เอามาเปิดไพ่ก็ได้ แล้วมาดูกันว่าแล้วทิศทางของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรต่อคะ หลังจากที่รับรู้ศักยภาพของตัวคุณเองแล้วเนี่ย หรือศักยภาพที่คุณเรียนรู้มาเนี่ย เพื่อที่จะไปต่อยอดอะไรคะ ศักยภาพที่คุณเรียนรู้มาเนี่ย พูดเหมือนง่ายเนาะ แต่มันก็กว่าจะผ่านมาใช่ไหม แล้วถ้าคุณมี mindset ที่ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันง่ายเสมอสำหรับฉัน สำหรับผม ทุกๆอย่างมันจะง่ายสำหรับคุณนะคะ กฎของแรงดึงดูดนะ โอเค สามถ้วย สองไม้ เดท Hermit Hierophant ชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะ ได้สำรับเป็นอัศวิน อัศวินถ้วยเนาะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเป็นไปตาม passion ตามใจ ตามเสียงเรียกร้อง แต่ละคนแต่ละท่านในคลิปคลิปนี้โดดเด่นไปในศักยภาพที่แตกต่างกันไป แต่ศักยภาพที่ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอฟางที่ดึงดูดเข้ามาชมเนี่ยที่มีเหมือนกันเลยนะ ก็คือการที่คุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุ สามารถปรับ vibration ของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว สามารถปรับความคิด อารมณ์ การกระทำ ความรู้สึก ได้อย่างรวดเร็วจากสถานการณ์นั้นๆคือตอบสนองต่อสิ่งเร้า แตกต่างออกไปและก็รวดเร็วคุณสามารถเข้าใจทุกๆอย่างต่อให้คุณจะบอกว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามนะการที่คุณผ่านมาได้คุณกลับไปได้ยินได้ฟังที่หลังหลังจากที่คุณผ่านมาได้ด้วยซ้ำมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอค่ะ เพราะต้องจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ท่านอยากให้คุณได้เรียนรู้ คุณจะได้เติบโตจากการที่คุณได้เรียนรู้จากสถานการณ์แต่ละอย่างที่มันเข้ามาในชีวิต แล้วสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือสถานการณ์ที่มันที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยศักยภาพที่คุณมีเนี่ยคุณจะไปใช้อะไร ใช้ในการที่เราต่อยอดออกไป การที่เรารู้แล้วว่า จุดที่ใช่สำหรับเราคืออะไรจุดที่อุดมสมบูรณ์ของเราคืออะไรความสุขของเราและการไว้วางใจ ในความรู้สึกของเราคืออะไร การที่ สามารถผสมผสานและกลมกลืนกันกับทุกสิ่งทุกอย่างกายใจจิตเนี่ย และการใช้ชีวิตของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนมันไปในทิศทางใด คุณจะรู้แล้วคุณจะรู้สึกว่า เนี่ยนี่แหละ เนี่ยนี่แหละความรู้สึกที่เหมือนเฉลิมฉลองค่ะเนี่ยนี่แหละชีวิตเนี่ยนี่แหละการใช้ชีวิตแล้วคุณก็เล็งเห็นเลยว่าเออมันมันก็ต้องไปข้างหน้าต่อพอคุณรู้รู้จักวิธีการที่จะวาง เดี๋ยวได้เปิดไพ่ต่อแน่เลย การวางแผนเนี่ยในการที่จะไปข้างหน้า คุณจะต้องมีการวางแผนที่จะไปข้างหน้าพอมันเกิดสถานการณ์นี้ปุ๊บพอคุณวางใจใช่ไหมพอคุณไปข้างหน้าแล้วคุณก็รู้จุดที่คุณมีความสุขแหละมันก็เข้าสู่การวางแผนขั้นต่อไป พอเราวางแผนไปปุ๊บมันก็สู่กระบวนการ Death and Rebirth มันก็เกิดใหม่อีกแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมจากการที่เราได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาแล้วก็ออกมาถ่ายทอดนั่นเองนะคะมันคือเรื่องจริงในสิ่งที่แม่หมอฟางพูดออกไปสิ่งที่คุณได้ไปเรียนรู้มา มันได้ขัดเกลาคุณบางคนบางท่านไปติดในสภาวะจำศีลด้วยนะ เคยได้ยินสภาวะนี้ไหมคะ มันจะมีบางโหมดเนาะในในแต่ละคนจะเข้าสู่สภาวะจำศีล บางคนก็นานถึงสามเดือนเนี่ยนะ ที่รู้สึกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันนิ่ง อย่างเงี้ย ก่อนที่คุณจะ ก้าวไปช่วงสภาวะที่มันนิ่ง เพื่อให้คุณได้กลับมาทบทวนภายในค่ะขอให้รู้เลยกลับมาทบทวนภายในและการวางแผนในการกระทำ สิ่งนั้นๆออกมาได้อย่างชัดเจนนั่นนั่นแหละค่ะ คือตัวคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมันพิเศษและมันกว้าง มันไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วแล้วขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าเราทำได้เท่าที่เราทำได้ เรามีความสุขได้นะปัจจุบันขณะไม่เร่งไม่รีบ ทำตามใจตัวเองแล้วมันจะดำเนินไปเอง มันจะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่กลายเป็นว่าคุณไม่ได้เร่งไม่รีบอะไรเลยนะ แต่มันดำเนินไปอย่างรวดเร็วอะเข้าใจไหมคะ ชีวิตมันจะพลิกผันอยู่ตลอดเวลา นะคะ มันจะ death and rebirth อย่างเงี้ยตลอดเวลา transform ตัวเอง ทั้งกายใจและจิตวิญญาณ การลอกคราบตัวตนเก่าๆของคุณ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา มันทำให้คุณได้ลอกคราบตัวตนของคุณเก่าๆ ไม่ว่าอดีตของคุณจะเละเทะตุ้มเป๊ะ หรือว่าเจอเหตุการณ์สถานการณ์ใดมาก็ตาม หรือว่าตาย ตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น เกิดอุบัติเหตุเลิกราหย่าร้าง อ่า ใช้ชีวิต ที่ไปเรียนรู้ด้าน dark มา ก็เพื่อให้คุณมีประสบการณ์นั่นแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าปัจจุบันคุณจะทำอะไร แล้วอนาคตคุณจะไปในทิศทางใด เนี่ยคือสิ่งสำคัญและสิ่งที่ จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อย่างกับเพื่อนๆ เยอะมาก แล้วแม่หมอฟางรู้สึกว่า ครูครูบาอาจารย์ท่านอยากให้คุณรู้ ว่าศักยภาพในตัวคุณอ่ะ คุณไม่ต้องไปมองหาที่ไหน คุณกลับมา ภายในตัวคุณ คุณจะได้คำตอบทุกอย่าง คุณคือคือคุณคือ healer ค่ะ คุณคือ healer คุณคือนักส่งสารหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ แล้วคุณครูคุณคือผู้นำทางปัญญาเนาะในสิ่งที่เห็นเลยแล้วก็คือคุณคือคนที่จะพาผู้คนกลับบ้าน และคุณคือผู้นำแสง สว่างแห่งดวงดาวนะคะ นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ และคุณเป็นคนที่มี sense sixth sense สัญชาตญาณนะคะญาณหยั่งรู้ ทุกๆคนมีเหมือนกันอยู่ที่ว่าจะนำออกมาใช้ไหม จะเปิดศักยภาพของตัวเองไหม นะคะ แล้วการที่เรารู้ตัวเรานี่แหละว่าเราเด่นในด้านไหน และเราชอบในด้านไหน มันคือสิ่งสำคัญที่มันจะขับเคลื่อนเรา ให้เข้าสู่เส้นทาง ที่ใช่ พอเราเข้าสู่ในเส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่เป็นของเราจริงๆอะค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนไปด้วยกัน โดยที่ชีวิตมันจะสุขสมบูรณ์อะ คุณจะรู้สึกเลยว่า ถ้าอันนี้สายสัญชาตญาณนะสำหรับแม่หมอฟางเลยนะคะ อันนี้ประสบการณ์นะคะ ขอแชร์นิดนึง ถ้า มันจะมี มันจะรับรู้เนาะ มันจะมีเซนส์เข้ามา มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในระดับร่างกาย จิตใจคุณเปลี่ยนก่อน พลังงานคุณเปลี่ยนก่อนนะ mindset คุณเปลี่ยน ความคิดคุณเปลี่ยน ขัดเกลาตัวเองมาแล้ว เจียระไนตัวเองแล้ว แล้วก็วางแผนตัวเองมาเป็นอย่างดี แล้วก็กลับ เข้ามาภายในตัวเอง คือไปข้างหน้าเลย ไป โบกมือลาเลย บ๊ายบายนะ ความ บ๊ายบายนะอดีต ขอ ขอ ขอเฉลิมฉลองกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ในอนาคต ตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักแล้วก็วางแผน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตาม ตอนนี้มันดีอยู่แล้วก็ขอให้ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันยังรู้สึกว่ามันมี passion มันมีอยู่แล้ว passion เนี่ย มันมีงานที่สองสำหรับคุณ ไม่ได้ทำงานหน้าเดียวอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอฟางนะ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านมิติที่สาม งานโลกมนุษย์นี่แหละ แล้วก็งานในจิตวิญญาณคุณจะได้ทำอยู่แล้วนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แน่นอนคุณมีภารกิจค่ะ คุณมีภารกิจอยู่ที่ว่าภารกิจของคุณมันจะต้องทำออกมาเป็นรูปธรรม ทำในมิติแห่งความฝัน ในมิติแห่ง มิติที่สี่ การปรับภพภูมิ การสวดมนต์นะ ได้เช่นกันนะ เนี่ย เผลอๆ คนที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอฟางนี่ จะตั้งศูนย์ปฏิบัติอะไรหรือเปล่าคะ แน่นอนคุณพาผู้คนกลับบ้านหลายๆคนเลยนะ แล้วก็ แม่หมอฟางจะเล่าว่า ถ้ามันมีความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ย มันเหมือนมีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาชีวิตอะ จากการที่คุณปรับเปลี่ยน mindset อะ สุขภาพคุณจะเริ่มดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณยิ้มบ่อยขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณอะ ยิ้มแล้วก็ขอบคุณได้กับทุกเรื่อง แล้วคุณจะรู้สึกว่า อ่า synchronicity ไหม แล้วก็ เอ๊ะ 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 อะ มันจะเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ปิ๊งแวบเกิดขึ้นบ่อย เดจาวูเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ angel จะมาทีๆนะคะ ขอให้รู้ไว้ว่าช่วงนั้นชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ สวยงาม ช่วงระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนกับการที่เราขับรถตกหลุมอะค่ะ แต่ทางข้างหน้าเรียบนะ แต่ขับรถตกหลุมก่อน เพื่อที่จะไปเส้นทางข้างหน้า มันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนนิดนึงใช่ไหม มันจะไม่คงที่เลย แต่ถ้าเราโบกเวกวายไปบางทีรถมันก็ล้มไง แต่ถ้าสมมติว่าคุณประคับประคองรถไปได้อย่างดี คุณจะไปเจอถนนสายใหม่ เข้าใจไหมฮะ สายข้างหน้าที่มันจะทำให้คุณไปถึงเส้นทางข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เส้นทางข้างหน้าได้อย่างราบรื่น นั่นนั่นเองนะคะ นี่คือการเปรียบเทียบของแม่หมอฟางแล้วกันนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไกด์ไปกับแม่หมอฟาง เยอะพอสมควรนะกับคลิปนี้ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุข ขอให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ ที่มันเป็นของคุณ เข้ามาหาคุณโดยเร็ววัน และขอให้คุณพบศักยภาพและภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองค่ะ และขอให้มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการกดไลค์ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่สละเวลาเข้ามารับชมแม่หมอฟาง เติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอฟางมาไข ข้อข้องใจ แล้วก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแม่หมอมีโทรคุยนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แล้วก็ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะ เร็วๆนี้เหมือนกัน เร็วๆนี้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อย ให้ของขวัญเนาะ ของขวัญในวันวาเลนไทน์ก็แล้วกันสำหรับแม่หมอฟางเนาะ ก็ค่อยให้ของขวัญในคอร์ส อ่านไพ่ นะคะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เรียนรู้ไปด้วยกัน ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ